สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้ว ก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนอื่นที่จะพยากรณ์ เรื่องราวต่างๆของเดือนมกราคมนี้ครับ ครูพีมีเรื่องมาบอกกล่าวนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ จะมีดาวใหญ่เนี่ยสามดวงด้วยกันโยกย้ายนะครับ ก็คือดาวพระพฤหัส ดาวพระราหู และดาวมฤตยูนะครับ ดาวทั้งสามดวงเนี่ยมีผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เดี๋ยวช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวครูพีจะทำคลิปเกี่ยวกับคำพยากรณ์ของดาวใหญ่ย้ายสามดวงนี้เนี่ยให้กับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยได้รับชมรับฟังกัน ยังไงก็ฝากให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยกดติดตามครูพีไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวพอมีการอัปเดตเนี่ยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับดาวใหญ่ที่ย้ายทั้งสามดวงเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะได้มารับชมรับฟังกันนะครับ ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไร ดีดีอย่างไร ไม่ดีไม่ดีอย่างไรนะครับ จะได้มีการตั้งรับเรื่องราวต่างๆ จะต้องมีความระมัดระวังตัวหรือส่งเสริมกับดวงชะตาเนี่ยเป็นไปในทางที่เป็นไปอย่างไรกับชีวิตนะครับ ตรงนี้ครูพีก็ฝากชาวลัคนาราศีมีนไว้นะครับ ต่อมานะครับ เรื่องราวของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมกราคมนี้นะครับ ในเดือนมกราคมนี้เนี่ยจะมีดาวยกย้ายด้วยกันทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่ดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นะครับ ซึ่ง ในเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ก็คือดาวพระฤหัสนะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยท่านอยู่ที่ราศีกุมนะครับ อยู่ในเรือนวินาศของลัคนานะครับ คือดาวพระพฤหัสเนี่ยท่านก็ ยกย้ายมาอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยตั้งแต่ช่วง เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็จะอยู่ในเรือนนี้เนี่ยไปจนถึงวันที่ แปด เมษายนนะครับ ซึ่งพอดาวพฤหัสอยู่ในราศีกุมเนี่ยเป็นวินาศหลังลัคนาเนี่ย ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็ชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยค่อนข้างจะมี ยังคงมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บตัวนะครับทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่เบื้องหลัง ไม่ค่อยอยากจะออกสื่อออกสังคมสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ทำอะไรแบบไม่เปิดเผยนะครับ ตรงเนี้ยกับดวงชะตาที่เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ แล้วก็ดาวพระพฤหัสนี้นะครับ ก็จะแทนเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยที่ให้การสนับสนุนชาวลัคนาราศีมีนอยู่เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยท่านก็จะสนับสนุนชาวลัคนาราศีมีนแบบไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะครับให้ให้อาจจะให้กำลังใจให้ความรู้ให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยกับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอยู่แบบเบื้องหลังเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ค่อนข้างชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยค่อนข้างจะเก็บตัวนิดนึงนะครับของดวงชะตา ทีนี้เดี๋ยวครูพีจะพูดเป็นเจาะเป็นเรื่องๆไปนะครับของชาวลัคนาราศีมีนเรื่องแรกเลยเนี่ยจะ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวการเงินเนี่ยก็คือดาวพระอังคารนะครับซึ่งดาวพระอังคารเนี่ย ในช่วงต้นเดือนนะครับดาวพระอังคารท่านก็อยู่ที่ราศีพิจิกนะครับ มีตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับอยู่ในเรือนของสุภะของลัคนาก็เรียกว่าการเงินในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยคือต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนธันวาคมและการเงินค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับมีเรื่องของรายได้นะครับจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือมีรายได้ที่ได้เพิ่มเติมจากการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตรงนี้เกิดขึ้นได้ในดวงชะตา นะครับแต่ส่วนหนึ่งเลยดาวของการเงินเนี่ยก็จะมีดาวมฤตยูซึ่งอยู่ราศีเมษเนี่ยท่านก็ ส่งกระแสมาถึงดาวการเงิน ซึ่งเป็นดาวพระอังคารเนี่ยอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้มาแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายออกไปนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้ แต่หลังจากวันที่สิบหกมกราคมเนี่ยดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับมีการยกย้ายเนี่ยเดินหน้าเข้าสู่ราศีธนูนะครับ ซึ่งพอเข้าอยู่ราศีธนูเนี่ยก็จะอยู่ในเรือนของ กัมมะนะครับก็คือเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมีน พอเงินไปอยู่ในเรือนของการงานนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องบ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินเพิ่มเติมมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของชาวลัคนาราศีมีนเองนะครับตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ครูพีจะต้องบอกเอาไว้ก็คือพอดาวการเงินเนี่ยมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยก็จะไปเจอกับดาวพระพุธนะครับ ซึ่งดาวพระพุธเนี่ยท่านมีการเดินถอยหลังมา จากราศีมังกรเนี่ยเข้ามาที่ราศีธนูเนี่ยในวันที่สิบสองมกราคมนะครับแล้วดาวพระพุธเองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าเรือนพันธุนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิคือเรื่องของคู่ครองคนรักพันธุก็เกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องนะครับ ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินต่างๆนานาเนี่ย พอดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ในราศีธนูแล้วเจอดาวพระพุธเนี่ยดาวคู่นี้เนี่ยเป็นดาวคู่เกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้หรือการสื่อสารที่คุยกันแล้วไม่มีความลงตัวไม่มีความ เข้าอกเข้าใจกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ดาวพระพุธเองก็ ถอยมาเนี่ยก็มีตำแหน่งเป็นปักด้วย ก็คือไม่มั่นคง ก็มีโอกาสที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ กับเครือญาตินะครับของตัวเอง หรือกับคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีมีน ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่พูดกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจ ไม่มีความลงตัวเกิดขึ้นได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เงิน เรื่องของรายได้ เรื่องของงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดติดขัดทางด้านการงาน แล้วก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้กับญาติพี่น้องกับครอบครัวกับแฟนคนรักของเรานะครับ ตรงนี้ครูพีก็ฝากเอาไว้ว่า ยังไงก็ใช้สตินะครับ ประคับประคองเรื่องราวตรงนี้ไป ให้ดีนะครับ เพราะว่าดาวตรงนี้มัน บ่งบอกว่าจะมีเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้น แต่ว่าครูก็มองว่าการทะเลาะเนี่ยก็คือจะไม่รุนแรงไม่มากมาย มากนะครับ เพราะว่าดาวพระพุธที่ถอยมาเนี่ยคือถอยมาก็อ่อนกำลังแล้ว และมีตำแหน่งเป็นปักด้วยนะครับ เรื่องการทะเลาะเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องซึ่งไม่ได้ใหญ่โตมากนัก เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็คิดว่าน่าจะมีการคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันได้ ผ่านไปได้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หลังจากวันที่ สิบเก้า มกราคมด้วยดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ ซึ่งอยู่ราศีมังกรเนี่ยก็ถอยหลังมาเหมือนกันนะครับ ถอยมาเจอดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย นะครับ ในราศีธนู ดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันอยู่แล้วนะครับ แล้วดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับเรื่องของ สหัชชะคือเพื่อนเพื่อนฝูงสังคม เรื่องการติดต่อประสานงาน หรือการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเรือน มรณะด้วย บ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ย การเงินพอเจอกับดาวพระศุกร์เนี่ยในราศีธนูนะครับ ในเรือนกัมมะด้วยเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีการ ใช้จ่ายเงินเพื่อปรับปรุงเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับเรื่องของบางสิ่งบางอย่าง หรือมีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนนะครับ คนสนิทเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยมาขอหยิบยืมเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ ตรงนี้ครูพีมองว่า อาจจะเกิดปัญหากันขึ้นได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อดาวพระศุกร์ถอยถอยหลังมาเจอดาวพระอังคารและ เจอดาวพระพุธเนี่ย ถึงแม้ว่าดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ด้วยเนี่ย แต่ก็อาจจะมีการเรื่องของเข้ามาหยิบยืมเรื่อง เงินเงินทองทองนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อปัญหาของชาวลัคนาราศีมีนเองที่ ชาวราศีมีนเองเนี่ย อาจจะให้ไปแล้วก็ต้องมานั่งทะเลาะกับ ครอบครัวของตัวเอง ทะเลาะกับแฟนตัวเอง หรือญาติพี่น้องตัวเองเรื่องของ การให้หยิบยืมเงินไปตรงนี้ อันนี้ครูพีฝากไว้นะครับ เป็นไกด์ไลน์ แนวโน้มอ่ะครูพีมองว่ามันจะมาในแนวทางนี้ ถ้าชาวลัคนาราศีมีนได้รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยก็ตั้งรับเรื่องราวตรงนี้ไปให้ดี ยังไงก็กันเรื่องราวตรงนี้ออกไปนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้น แต่อย่างหนึ่งเลยเนี่ยครูพีมองว่าชาวลัคนาราศีมีนเองอ่ะอาจจะ มีการแอบให้ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทางครอบครัวคนรักแฟนหรือญาติพี่น้องมารู้ทีหลัง แล้วก็มานั่งทะเลาะกันอะไรอย่างนี้นะครับ คือเกณฑ์ที่ให้ไปเนี่ยครูพีมองว่าอาจจะเกิดความเสียหายกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนได้นะครับ ยังไงก็ถ้าไม่ให้หยิบยืมได้ก็เป็นการดีกว่านะ ตรงนี้ครูพีก็ฝากเป็นแนวทางเอาไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าการให้ไปเนี่ยดาว พระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย คือ ให้ไปแล้วอาจจะอาจจะไม่ได้ได้คืนกลับมานะครับ เป็นการมีความเสียหายมากกว่าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวเรื่องของกิจการงาน มีการ ขยายกิจการงานเพิ่มเติมมากขึ้นอะไรเงี้ยดวงชะตาเนี่ยครูพีมองว่าสามารถทำได้ก็จะดีกับดวงชะตา แต่ว่าก็คงจะมีเรื่องที่จะต้อง คุยกันแหละกับครอบครัวเนาะ ตรงนี้อาจจะครอบครัวอาจจะมีเรื่องแบบเบรกเอาไว้ ยังไม่อยากให้ลงทุนยังไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ชาวลัคนาราศีมีนเองอ่ะอาจจะ เรียกว่ารั้นเนาะรั้นดีกว่า คือก็จะทำอ่ะ มันก็เลยมีเรื่องของการจะต้องมานั่ง พูดจากันไม่เข้าใจเกิดขึ้นได้ ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของ การเงินนะครับ ที่อาจจะนำไปใช้ใน ทางที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอยากจะใช้ แต่ครอบครัวไม่สนับสนุนสักเท่าไหร่ แต่ยังไงครูพีก็มองว่า จะคุยกันได้นะครับ ผ่านไปได้ตรงนี้ และเดี๋ยวพอช่วงจังหวะที่ดาวท่านเดินปกติแล้วเนี่ย เดี๋ยวสิ่งต่างๆเนี่ยจะมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ครูพีก็ ฝากเป็นแนวทางเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ เรื่องต่อมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ ซึ่งดาวพระพฤหัสอย่างที่ครูพีบอกแหละ คืออยู่ในราศีกุมเนี่ยเป็นวินาศหลังลัคนา ทำให้ช่วงเนี้ยนะครับที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมาทำงานอยู่แบบเบื้องหลังไม่ค่อย ออกสื่อออกสังคมสักเท่าไหร่นะครับทำงานแบบ ไม่ค่อยเปิดเผยตัวทำงานแบบอาจจะทำงานด้วย ทำงานตัวคนเดียวเงียบๆนะครับไม่ค่อยอยากจะทำงานร่วมกับใครสักเท่าไหร่มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีมีนเองในช่วงนี้นะครับ แล้วก็พอดาวการงานอยู่ตำแหน่งเนี้ยนะครับ ก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมีเรื่องให้จะต้อง ขบคิดคิดวิเคราะห์ อะไรในหลายๆสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเอง ก็เป็นจังหวะที่ดีส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับที่ทำให้มีเวลามานั่งคิดว่าการงานเนี่ยจะ ไปในแนวทางไหนหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปในแบบไหนกับดวงชะตาหรือชีวิตของตัวเองของชาวลัคนาราศีมีนซึ่งตรงนี้เนี่ยครูพี อยากจะบอกไปว่าให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอดทนแล้วก็รออีกสักนิดหนึ่งนะครับ พอ พ้นจากวันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ดาวการงานเนี่ยจะให้คุณกับดวงชะตา ความก้าวหน้าหรืออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยจะดีขึ้นเป็นอย่างมากกับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ค่อนข้างอย่างแน่นอนนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องดูที่พื้นดวงชะตาเดิมของชาวลัคนาราศีมีนด้วยว่าตั้งรับไปในทางที่ดีไม่ดีอย่างไรนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วครูพีมองว่าจะให้คุณมากกว่าให้โทษกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ อดทนรอนิดนึงนะครับ หลังจาก แปด เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ แต่ในช่วงนี้เนี่ยก็ ทำงานอยู่เบื้องหลังไปก่อนนะครับ ตามดวงชะตาทำงานอาจจะทำงาน ด้วยตัวคนคนเดียว ขบคิดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับ ขาดคนช่วยคิดคนช่วยทำนะครับ ตรงนี้ส่วนหนึ่ง ยังไงก็อดทนสู้ๆกันต่อไปครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ซึ่งครูพีมองว่า ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยค่อนข้างจะมีวุฒิภาวะนะครับ ทางด้านความคิดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งดาวประจำตัวเองก็เป็นดาวพระพฤหัสด้วยค่อนข้างจะ อา อาจจะหันหน้าเข้าไปหาเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะนะครับ เข้าวัดเข้าวานะครับ สวดมนต์ฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ชีวิตตัวเองนะอาจจะไม่ ไปตกอยู่กับเรื่องของ ความทุกข์อะไรมากมายนักตรงนี้นะครับ เพราะว่าพอถึงเวลามีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยหันหน้าเข้าหาวัดแหละโดยส่วนใหญ่ครูพีมองว่าอย่างนั้นค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้กับชาวลัคนาราศีมีนเท่าที่ครูพีมองมานะครับ ตรงนี้ เรื่องต่อมานะครับครูพีจะ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนมกราคมนี้ เรื่องต่อมาครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมีน ดาวคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพระพุธนะครับ ซึ่งดาวพระพุธเนี่ยในช่วงต้นเดือนเนี่ยท่านก็สถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ คืออยู่ในเรือนลาภะของลัคนานะครับ แปลว่าเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่มีความสุขดีนะครับของชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็ดาวความรักคู่ครองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยนะครับ อย่างที่ครูพีบอกเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ สังคมเพื่อนฝูง แล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะ บ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ ปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ กับคนรักคู่ครอง หรืออาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเนี้ยเกิดขึ้นกับดวงชะตาได้ในช่วง ก่อนวันที่ สิบสอง มกราคมของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือคนที่มีการ ศึกษาดูใจกันอยู่เนี่ยนะครับ ตรงนี้อาจจะมีการเดินทางร่วมกันค่อนข้างจะมีความสุขนะครับในดวงชะตา แล้วก็ดาวคู่ครองดาวพระพุธเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วย ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลนะครับ และเป็นเกษตรเจ้าเรือนเกี่ยวกับเรื่องของความ สำเร็จด้วย ทำให้เรื่องของความรักนะครับ เรื่องของครอบครัวเนี่ย แฮปปี้นะแฮปปี้มีความสุขดีนะครับเรื่องของชีวิตรักของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ แล้วก็หลังจากวันที่สิบสองมกราคมเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยดาวคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย มีการเดินถอยหลังนะครับตรงนี้คือถอยหลังมาที่ราศีธนูเนี่ยก็มีตำแหน่งเป็นปะนะครับตรงนี้เนี่ย ก็ครูก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องของผลกระทบนะครับส่วนหนึ่งแหละพอมาอยู่ในราศีธนูเนี่ยก็คืออยู่ในเรือนของ กัมมะนะครับ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำนะครับของชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาซึ่งไม่มีความลงตัวกันเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดอย่างที่ครูบอกแหละว่าพอดาวพระอังคารมาปะทะดาว พระพุธเนี่ยแล้วเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองด้วยเนี่ยในช่วงหลังจากวันที่ สิบหกมกราคมไปแล้วเนี่ยอาจจะมีความไม่ลงตัวกันก็คืออาจจะพูดกันไม่ค่อยจะเข้าอกเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้ทั้งคนที่มีครอบครัวแล้วก็คนที่มีคู่นะครับตรงนี้ ยังไงก็ค่อยๆคุยนะครับค่อยๆคุยค่อยๆ ปรึกษากันถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เท่าที่ครูพีมองมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่พยากรณ์มาเนี่ยครูพีมองว่าน่าจะ มีปัญหาผิดอกผิดใจกันคุยกันไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินเงินทองทองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ระมัดระวังกันไว้นิดนึงอาจจะเกิด ความที่คุยกันแล้วต้องมานั่งทะเลาะกันนะครับแต่เรื่องราวไม่ใหญ่โตแน่นอนครูพีมองว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย จะมีการคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะแล้วก็คนโสดด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าสำหรับคนโสดเนี่ยนะครับครูพีต้องบอกไว้เลยว่าในช่วงเนี่ยอาจจะเป็น ความรักใหม่ของชาวลัคนาราศีมีนที่ได้พบเจอกันมาตั้งแต่ช่วง ประมาณธันวาคมที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับหรือคนที่อาจจะยังไม่พบเจอใครเนี่ยในเดือนนี้ยังไงครูพีก็มองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ พบเจอกับใครบางคนนะครับ แล้วก็ เป็นความรักที่ค่อนข้างจะมีความรักที่หวานชื่นค่อนข้างดีด้วยนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตอีกนะครับก็ ครูพีมองว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่ สิบสองมกราคมไปแล้วเนี่ยดาวพระพุธท่านถอยหลังเนี่ยก็รออีกหน่อยก็แล้วกันรอให้ท่านให้ดาวพระพุธเนี่ยท่านมีการ ยกย้ายเนี่ยเดินหน้าเป็นปกติเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเรื่องความรักเนี่ยของคนโสดเนี่ยของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ถึงจะมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีกับดวงชะตานิดนึงนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้เองเนี่ยดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยก็ เป็นวินาศหลังลัคนาด้วยก็เลยค่อนข้างจะอาจจะไม่ได้สนใจใครหรือมองใครสักเท่าไหร่ค่อนข้างจะมีความเก็บตัวอยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ของคนโสดนะครับของชาวลัคนาราศีมีนแต่คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครูพีมองว่าค่อนข้างจะมีความรักที่ลงตัวเนาะดีเลยตั้งแต่ช่วง ธันวาคมที่ผ่านมาและต่อเนื่องมาถึงเดือนมกราคม จะมีช่วงที่มันไม่ดีหน่อยก็คือแค่ช่วง วันที่ สิบหก ไปแล้วอ่ะกลางเดือนไปแล้วนะของเดือนมกราคมเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการพูดกันไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจสักเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของดวงดาวนะครับก็ครูพีก็ฝากเอาไว้ให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็ตั้งรับเรื่องราวตรงนี้ให้ดีๆนิดนึงนะครับอย่าไป ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองเราเลยนะครับจากคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยยังไงก็นึกถึงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ธันวาที่ผ่านมาจนถึงต้นต้นเดือนเนี่ยมันมีความสุขกัน มากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเราเห็นว่าชีวิตมันมีความสุขดีเนี่ยการทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมเนี่ยเราก็มองซะว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆแล้วกันนะครับนะยังไงก็เราถ้าเรารักเขาก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยยอมเขาได้ก็ยอมเนาะอันนี้ครูพีฝากเป็นแนวทางเอาไว้จะได้ไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกันแล้วก็ ขาดความสุขในชีวิตครอบครัวไปนะครับตรงนี้ครูพีถือว่าเป็นแนวทางแนะนำให้แล้วกันนะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คนโสดก็ถ้ายังไม่มีใครนะครูพีบอกให้รอแล้วกันนะครับรอสัก กุมภาไปแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นแต่ถ้าให้ดีจริงๆเลยเรื่องคนรักคู่ครองเนี่ยครูพีมองว่า รอนู่นเลยครับรอดาวพระพฤหัสย้ายนู่นนะเมษาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ดีดีแน่ๆติดตามครูพีไว้นะครับเดี๋ยวครูพีมีเรื่องราวอัปเดตดีๆมาให้เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเดี๋ยวรับชมรับฟังแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตเรา จะไปได้ดีขนาดนี้ได้เหรอครูพีการันตีเลยเดี๋ยวรอหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวดาวใหญ่โยกย้ายเนี่ยดีแน่ๆกับดวงชะตานะครับตรงนี้แล้วก็คอยมาดูกันว่าจะดีมากน้อยขนาดไหนนะครับของ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยครูพีอยากให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยติดตามนะครับเรื่องดาวใหญ่ที่จะมีการยกย้ายในปีนี้เนี่ย ค่อนข้างจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยค่อนข้างมีความชัดเจนนะครับตรงนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็นะครับสรุปโดยรวมแล้วนะครับก็ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยยังอยู่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่โลกส่วนตัวสูงนะครับไม่ค่อยสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่การงานก็ทำแบบไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวทำงานอยู่เบื้องหลังทำงานลับๆนะครับหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วยส่วนหนึ่งนะครับการเงินก็ถือว่า อาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความมั่นคงนะครับแต่ก็ต้องระวัดระมัดระวังเรื่องของ อ่า การโดนหยิบยืมเงินแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายกับดวงชะตาตรงนี้มีเกณฑ์ที่เกิดขึ้นได้แล้วก็จะพัวพันไปถึงเรื่องของการทะเลาะวิวาทกับคนในครอบครัวนะครับอาจจะไปกับคนรักคู่ครองกับญาติพี่น้องของตัวเองตรงนี้อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้หรือการนำเงินไปลงทุนกับ บางสิ่งบางอย่างโดยที่ไม่ได้ปรึกษา คนรักหรือครอบครัวของเราก่อนแล้วพอลงทุนไปแล้วเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้เนี่ยตรงนี้ก็มีเกณฑ์นะครับแล้วก็ต้องมานั่ง ทะเลาะกันนะครับตรงนี้ก็ฝากเป็นแนวทางไว้ให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเพราะว่าดาวการเงินเองเนี่ยก็ถึงจะมั่นคงแต่ดาวมฤตยูท่านก็ส่งเกณฑ์ถึงดาวการเงินแล้วก็ดาวมฤตยูเองท่านก็อยู่ใน เรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีนด้วย แต่ใครที่มีพื้นดวงชะตาฐานะเรื่องของการเงินมั่นคงอยู่แล้วนะครูพีว่าก็กระทบไม่มาก แต่ถ้าใครที่พื้นดวงชะตาเรื่องการเงินเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะกระทบเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลนะครับ ตรงนี้ก็ ใครที่อยากจะรู้เรื่องราวจริงๆเนี่ยต้องอาจจะต้องมีการติดต่อครูพีเข้ามาทางไลน์เนาะเพื่อขอคำพยากรณ์ส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เรื่องของความรักนะครับครูพีมองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีความสุขแฮปปี้ต่อเนื่องตั้งแต่ธันวามาแล้ว แต่ว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมไปตรงนี้เนี่ยก็ระวังเรื่องการสื่อสารเรื่องการพูดจากันให้ดีๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ครูพีฝากเอาไว้จะได้ มีความสุขในชีวิตครอบครัวนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนคนที่เป็นคนโสดเนี่ยครูพีมองว่าถ้ายังไม่มีใครนะครับ หรือมีใครอยู่แล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นบ้างเนี่ยก็เงียบๆกันไปนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหา แบบยืดเยื้อยาวนานนะครับ คนที่ยังไม่มีใครเลยเนี่ยครูพีก็มองว่าเดี๋ยวรอเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะ มีเกณฑ์ที่ดี เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับของคนโสดชาวลัคนาราศีมีน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเดือนมกราคมนี้นะครับของชาวลัคนาราศีมีนยังไงก็ครูพีฝากชาวลัคนาราศีมีนนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่ครูพีจะมีการอัปเดต เรื่องนั้นเรื่องนี้มาให้นะครับว่าดีไม่ดียังไงจะต้องระมัดระวังในสิ่งไหนบ้างนะครับตั้งรับกับดวงชะตาของตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็กดไลค์ให้กับครูพีนะครับแล้วก็กดแชร์ให้ครูพีได้ด้วยก็เป็นการดีจะขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ติดตาม เรื่องของดาวใหญ่ที่จะมีการยกย้ายนะครับอีกครั้งหนึ่ง ของชาวลัคนาราศีมีนที่ครูพีจะทำคลิปออกมาให้นะครับตรงนี้ยังไงก็กล่าวสวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีมีนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงณเวลานี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ